สวัสดีครับลุงจ่อยคร
ครับสัวัสดีครับ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของลุงจ่อยครับในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับลุงจ่อยก็บอกว่าลุงจ่อยฝันแล้วเนาะครับ
ครับ
ฝันตั้งแต่มื้อใดครับลุงครับ
พันมือขึ้นวัน
อ๋อกับเพิ่งฝันเนาะ
เออ
อ่าแปลว่ารอบนี้ลุงจ่อยฝันไวเนาะแล้วก็เป็นฝันต่องวดเลย
ได้ วันหนึ่ง ครับ ครับ
ครับอ่าเมื่อกี้เห็นขับรถ ไปทางพุ่นไปยังครับ
เออว่าสิไปเกี่ยวหญ้าผู้ดีเพิ่นไล่คน <laughs> เลยเลยกลับมา
เกือบบ่ได้เฮ็ดคลิปลุงจ่อยแล้วเนาะ
<coughs> อืมเกือบ
ครับ
<coughs> ดวงดีอยู่พอกัน
สิออกไปเกี่ยวหญ้าให้ยะให้งัวบ่ครับ
ครับไปเกี่ยวหญ้า
อ๋อครับครับ แต่ช่วงนี้ก็เบิ่งหน้าตาสดใสเนาะลุงจ่อยเนาะ
เออสดใส
แปลว่ามีความสุข
มีแน่อยู่
แม่นบ่ครับ อืมลุงจ่อยได้เงินรัฐบาลนำแม่นบ่ครับ
ได้
โอ้ถึงว่า
<coughs> เจ้าแจ่มใสเนาะ
ก็คือ รู้สึกมีแฮงแม่นบ่ครับ
<laughs> มีแห้ง
เพราะว่ามีเงินมันก็สิมีแฮงแหน่แหละเนาะ
มันมันก็ <coughs> สดชื่นในชีวิตแล้วก็บ่เคยเห็นเงินหมื่นเลยได้เห็นนะ
ครับครับ
และ
โอเคครับเดี๋ยวเที่ยนี้ให้ลุงจ่อยเว้าความฝันให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ฟังเนาะครับ
ครับ
ครับอ่าลุงจ่อยฝันเห็นอีหยังแหน่ในความฝันครับผม
โอ้ในความฝันนี่
ครับ
<coughs> คนใต้นั่น <coughs> เพิ่น มาบอกไปมนต์พระ ว่าบ่เคยเห็นคนบ่เคยฝันแน่นี่จักเทื่อ
ครับ
ไปมนต์พระ ไป เราไปกราบเราเราเลยถามมาหยังมามนต์แล้วมีคนตายว่า เพิ่นว่าให้มนต์เอาสี่องค์ได้ล่ะ
ครับ
ในความฝันน่ะ ห้วยวัดนี้มีหกองค์ตัวเพิ่นว่ามนต์ก็ต้องมนต์หมดแหมเพิ่นว่า
หลวงพ่อเพิ่นว่า
หลวงพ่อว่า
ครับ
สิเอาสี่องค์จะได้เพิ่นว่า ต้องเอาหมด มีสี่องค์ มีหกองค์ไหมหกองค์ มนต์ก็มนต์หมด
ครับ
ก็เลย ก็เลยกลับมาบ้านกลับมา เลยมนต์แล้วกลับมา มานี่ก็เลยมาถามมึงเล่าได้จักปีแล้วผู้ชายนั่น ถามหลานลูกหลานเพิ่นนะ
ครับ
แต่ว่าผีล่ะมาบอกไปมนต์นั่นผู้ใต้นะ
ครับ
ถามหลานเพิ่นว่าอายุเล่าได้ ได้หกสิบแล้ว ที่เขาปีใหม่เร็วๆนี่สิฮอดนี่ก็หกสิบเอ็ดเพิ่นว่า
อ
ก็เลืยกั้นไว้นะอ่ามันหลุดจากตัวนี้ก็สิมา
ม ครับครับ
โดนนี่แหละนี่เลขเบิ่งได้นี่บ่
ครับ
นั่นเลข
อ๋อนี่คือตัวเลข
เออนี่
ครับ
นี่
สี่หกสี่
เออ
แล้วก็หกศูนย์กับหกหนึ่งอายุของคนตาย
แม่
ครับลุงจ่อยตีเอาเองบ่ครับนี่ครับ
ครับ
ครับระหว่างสี่เก้าสี่แล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งเนาะก็คือเลขกันไว้ครับท่านผู้ชม
แม่ แม่ นี่
ครับ ก็สิมีอยู่ประมาณนี้
มานี่ ผู้หญิงไหนผู้ตาย
ครับ
มันก็เกี่ยวกับเลขสี่อีกเลยบัด
ครับ
คิดว่านะ
อ๋อก็คือผีลุงจ่อยตีเป็นเลขสี่
เออ เออ
ครับ
ผู้หญิง ผู้ตายบ่แม่นผู้ชาย
เป็นผู้หญิงนำ ครับ ในความฝันของลุงจ่อยนี่ฝันประมาณนี้
แม่น
ฝันเห็นอ่าผู้หญิง มาบอกก็คือผู้หญิงผู้หญิงคนนี้เพิ่นตายไปแล้ว
มาบอก ตายแล้วเพิ่นมาบอก
มาหาลุงจ่อย
เออ
แล้วก็บอกให้ลุงจ่อยไปนิมนต์พระให้แหน่
เออ
อ่า
แม่น
ก็คือที่แรกเพิ่นบ่ได้บอกว่าเจ้าของตาย
บ่
ลุงจ่อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นตาย
บ่ฮู้ว่าเพิ่นตายบ่ฮู้เลย
ครับ ในเรื่องจริงนี่ลุงจ่อยฮู้จักผู้หญิงคนนี้บ่ครับ
ฮู้ ฮู้อยู่
ฮู้อยู่
แม่
อ๋อก็คือเพิ่นตายไปโดนแล้ว
โอ้ตายหลายปีแล้วล่ะ
ครับครับเพิ่นมาหาลุงจ่อยครับท่านผู้ชมครับ
ให้
แล้วก็บอกให้ลุงจ่อยนะครับ
ไปมนต์พระ
ไปนิมนต์พระให้ครับ
สี่องค์เพิ่นว่าให้เอาสี่องค์
ให้เอาสี่องค์ครับ
เออ
แล้วพอลุงจ่อยไปถึงวัดครับ อ่าหลวงพ่อบอกว่า พระอยู่วัดน่ะมีอยู่หกองค์
แม่
ครับ
ก็ไปก็ไปหมดเพิ่นว่า
ครับ ถ้าไปก็คือให้นิมนต์เบิดเลยหลวงพ่อบอกว่าจังซี่ครับ
เออให้นิมนต์หมด
ครับผลสุดท้ายลุงจ่อยก็เลยนิมนต์พระนี่จักรูปครับ
เพิ่นผู้ตายเนี่ย
หก หกรูปคือเก่า
หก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 
ก็คือได้นิมนต์ไปทั้งหมด หกรูป
หกลูก
ครับ แล้วก็ ไปที่งานศพ
แม่
ครับ หลังจากนั้นพอไปถึงงานศพ
เลย
ลุงจ่อยได้เข้าไปในงานบ่ครับ
ไป
ก็เห็นก็เห็น
ก็เห็นอยู่โลงศพแต่ว่าหลานเพิ่นเลยถามว่าอายุเราจักปีแล้วคือตายไวแต่
อืม
เพิ่นก็เลยลูกหลานเพิ่นเลยบอกว่าหกสิบอายุเพิ่น
อย่างหกสิบเอ็ดปี
เออหกสิบเอ็ดปีก็เลยว่ากันกันไว้นะ
อืมครับครับ
ตาย
แปลว่าคนตายคนนี้นี่ลุงจ่อยฮู้จักอยู่แล้ว
คนตาย ก็ชูนอยู่แล้วคนตายนะ
ว่าว่าว่า ว่าเรานี่ตายไปไปโดนแล้วคนหมู่บ้านเดียวกันนี่บ่ครับลุงจ่อย
ครับ แม่น ตายได้หกปีแล้ว
อืม ครับครับ แต่ในความฝันเนี่ยเพิ่นมาบอกให้ไป
มนต์พระ
ไปนิมนต์พระไปสวดศพของของเพิ่นให้
เออเพิ่นว่าให้เอาสี่องค์
ครับครับ
ผู้ตายน่ะสวดได้ถ้ำนะ สวดได้ถ้ำ
อืม ครับครับ
สี่องค์
ลุงจ่อยแล้วตั้งแต่เราเสียไปนะครับลุงจ่อยเคยฝันเห็นเราหลายเที่ยแล้วบ่ครับ
บ่บ่บ่เคยเกิดลักฝันเมื่อคืนบ้าน
อืมครับบ่แน่อาจสิเกี่ยวกับอายุเราเด้เนาะลุงจ่อยเนาะ
อันนี้ก็ เราก็หกสิบพอดีผู้ตาย ก็เลยตีให้หกศูนย์นำแนว
ครับ
กันไว้นะ
ครับ นี่ตัวตัวเลขที่ลุงจ่อยตีให้ก็คือลุงจ่อยตีให้สี่หกสี่
ตัวนั้นมนต์พระกับ พระอยู่วัดดาวหกองค์
ครับแล้วก็ผี
เจ้าฝีนี่หกสิบ
บอยที่ว่าลุงจ่อยตีนี่สี่หกสี่นี่ครับ
เออแม่นแหละสี่หกสี่นี่ทั้งวัดทั้งพระได้นะ ไปมนต์ สี่รูป
ครับ
เพิ่นเลยว่าหวยไปก็ไปหมดตัว ว่าแต่มนต์มาแต่สวดไอ้ถ้ำซื่อนะเพิ่นก็เลยว่า
ครับครับ
สวดสี่องค์อยู่แต่ว่า ไปหมดแล้วทั้งหกว่า
อืมครับ
ตอนสวดน่ะสวดสี่องค์เพิ่นว่าสวดไอ้ถ้ำนะ
ครับก็เลยเอาสี่หกสี่
เลยเอาสี่ หกสี่
ครับ
มันอายุหกสิบก็ตีให้ หกศูนย์
ครับ
มาในปีใหม่สิถึงนี่ก็ หกสิบเอ็ดพอดีผู้ตาย
ครับก็เลยเอาหกสิบอย่างหกสิบเอ็ด
นั่นแหละกันไว้กัน
ครับแต่ก็มีสี่เก้าสี่เนาะสำหรับเลขเก้าให้เอ้ยสำหรับสำหรับเลขหก
ครับ บอกเองตัวนั้น
ให้ระวังเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับก็คือสี่เก้าสี่ครับแล้วก็หกศูนย์ให้ระวังเก้าศูนย์ครับเก้าหนึ่งให้ระวังเออหกหนึ่งให้ระวังเก้าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ตัวเลขของลุงจ่อยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับสี่หกสี่ก็อย่าลืมตัดเป็นสองตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าตัดก็จะเป็นสี่หก สี่สี่แล้วก็หกสี่
ครับ
ครับก็คืออยู่ในนี้เนาะครับ
ครับ
ไม่แน่ครับลุงจ่อยฝันในรอบนี้ตัวเลขอาจจะมาก็ได้เนาะลุงจ่อยเนาะครับสรุปแล้วก็คือลุงจ่อยฝันเห็นคนตายครับท่านผู้ชมครับก็คือผีนี่แหละครับ
ครับ มาบอก
มาบอกลุงจ่อยให้ไปนิมนต์พระ อาสี่รูปให้หน่อยครับเพื่อที่จะมาสวด
อธิธรรม
อภิธรรมสวดศพของตัวเองครับท่านผู้ชมลุงจ่อยก็ได้ไปนิมนต์พระครับแต่สี่รูปแต่พระที่วัดมีอยู่หกรูปครับหลวงพ่อก็เลยบอกว่าถ้านิมนต์ก็คือให้นิมนต์ทั้งหกรูปหกรูปเลยครับ
เออ
ลุงจ่อยก็เลยนิมนต์พระทั้งหมดหกรูปไปที่งานศพครับ
ครับ
แล้วก็ ลุงชอพอไปถึงงานศพลุงจ่อยก็ได้เข้าไปที่งานศพเนาะครับแล้วก็ญาติพี่น้องบอกว่าคนตายคนนี้ครับ
ครับ
ตายตอนอายุหกสิบก็คือตอนนี้เพิ่นเพิ่นอายุหกสิบปี
หกหกสิบปี
ครับปีใหม่ก็จะอายุหกสิบเอ็ดเนาะ
นะเออหกสิบเอ็ด
ครับ
นี่กั้นไว้
ครับแต่ในเรื่องจริงเขาก็ตายตอนอายุหกสิบเหมือนกันที่ลุงจ่อยว่าเนาะ
ครับ
โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับแนวทางความฝันของลุงจ่อยครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงปังๆครับในงวดของของวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบเจ็ดนี้ครับอาลุงจอยอวยพรให้ เอฟ ซี เพิ่นน้ำเนครับผม
ครับขอให้ ถูกหวยถูกเลขเด้อให้ มีโชคมีลาภขอให้เงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋า
ครับ
จง มีความสุขในครอบครัวสาธุ
ครับ ขอบคุณครับลุงจอยครับ